สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถคันใหม่ที่ผมซื้อไว้ นี่ฮะเอาไว้ขนของไอ้สัตว์คันนู้น แทนนี่ฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติคันนี้ให้ฟัง
โว้วโอเค
คันนี้ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะขายนะนี่ตอนไปเอารถเจ้าของนั่งน้ำตาไหลเลยนะ
เขารักมากเลยดิ
กูให้ราคาต่ำ
น้ำตาน้องเลย
คันนี้เห็นสภาพแบบนี้ดูหนักๆแบบนี้นะวิ่งอยู่11กว่า
ยอ
11.4 11.5 ตอนนี้ปัญหาหลักเลยคือหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำอะไรเฮ้ยล้อไปหน่อยพาไปลองนั่งหน่อยดีกว่าปะ
พี่เป็นไรอ่ะ
ผมไม่เห็นนะเนี่ยไอ้เหี้ย สวัสดีครับผมอ้วนจูนเนอร์นะฮะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถคันใหม่ที่ผมซื้อไว้ แต่ตอนนี้ต้องยืมแบตไอ้เต้ยก่อน แต่ยังเนี่ยโอ้โหชั่วโมงกว่าแล้ว เฮ้ยตายตาย
ฮะ พูดทั้งวัน
นี่ยืมเขายังใช้แรงงานเขาเลย
ทั้งวันยังได้เลย
นี่เฮ้ยเดี๋ยวก็ดิอันนี้มันแบตอะไร
เดี๋ยวดิ
ไม่คนดูอยากรู้คนดูอยากรู้แบตอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มัน
อ้าวไม่มียี่ห้อเหรอ
ปกติมันสีน้ำเงินไง
อ้าว ผิดตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวก็เล่นมุกกันหน่อยเมื่อกี้
ของจริง
เอาไหน
เว้ย
ไหน
แบตอะไรแรงงานเขาเลย
ทั้งวันยังได้เลย
นี่แบตบอสนะฮะทำไมมันสีดำวะเต้ยปกติมันสีน้ำเงินไม่เหรอบอสอะ
เอาแบบบอส
มือเดียวด้วยเหลือ
ทำไมมันสีดำปกติบอสมันสีน้ำเงินไม่เหรอสีฟ้า
อันมันมีไม่รู้เหมือนกันนะตอนนั้นสั่งมา
เอาอะไรของบอสบอสปลอมปะเนี่ย
จริงจริงของจริง
บอสปลอมปะเนี่ย
เอาเถอะ
อันนี้เขาเรียกกี่แอมได้อันนี้เขาเรียกกี่แอมอะ
กูก็ไม่รู้กูสั่งมาบอกใส่กับไททัน
มึงลองอ่านนี่เรียกกี่แอมโอ้130หรือว่าแอมมันเยอะป่ะมันเลยสีดำอะ
น่าจะใช่
94ไอ้เหี้ย
แต่ปกติ
อย่างมั่วเลย
นะ
94
เอา
มีด้วยเหรอเลขสี่ลงท้าย
อันนี้รหัสมัน
อ๋อ130ดี94ก็ตีประมาณว่า
95 ประมาณนะ
ประมาณ 100แอมป์อ่ะเฮ้ยทำไมมันสีดำวะ
95 แอม ไม่รู้
คุณผู้ชมลอง search ดิเนี่ยลองเข้าคอมดิ search หน่อยว่ามันของแท้หรือของปลอม
ใช่ อ่ะ ขึ้นโลโก้ให้เขาด้วย
ขึ้นโลโก้ให้ดูอีกทีนึง
แล้วถ้าเป็นสีฟ้ามันเล็กกว่านี้ป่ะ
สีฟ้ามันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
สาบานสาบาน
ฮะ
เมื่อไหร่จะไปที่รถ กุญแจมายัง
ออกมาแล้ว แหมก็เห็นมึงบอกแข็งแรงแข็งแรง
แล้วมาแจ
แข็งแรงก็ประแจไม่รู้ดิ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ขำน่ารักที่ผาย
อ้าว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนประเด็นว่าไปดูแบตเดี๋ยวเอาเตอร์รีบไปไหนอะ
รอหนัก
<laughs> ไปดูกันว่าผมซื้อรถอะไร นี่ฮะเอาไว้ขนของไอ้สัตว์คันนู้น อันนี้รถพี่เอกฮะรถพี่เอก อันนี้เขามาให้ไล่ครับ
เอกโททัก
ไล่ทุกวัน
ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ เอกเขาเรียกเอกอะไรดีวะ
เอกรามิทา
พี่เอกดีแม็กซิ่ง
ดีนี่ดีนี่
เอาเป็นฉายาเขาดีกว่า ก็ มีปัญหาตอน ความเร็ว180มันเซิร์ชจึ๊ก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 วันนี้ลองไม่ได้ถนนเปียกออกไม่ได้ถ้าออกแล้วเละเดี๋ยวรอพรุ่งนี้แห้งค่อยออก
น่าจะไม่ได้ลองดูตรงละ
แทนแทนนี่ฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าประวัติคันนี้ให้ฟัง คันนี้ซื้อไว้ยังจ่ายตังค์ไม่หมด ตอนนี้กำลังใส่แบตอยู่ อย่างเต้ย ชั่วโมงกว่าแล้วใส่แบตเนี่ย เกือบ
เอาอะไรวะ ไม่มีกุญแจมาเลย
มีสติกเกอร์อ้วนจูเนอร์ด้วยนะ นั่งจับไปหลังรถก็พอแล้วมั้ง
จับไปไหน
ในร้านเนี่ย
แค่สตาร์ทเฉยๆก็พอแล้วมั้งอยู่
เผื่อขั้วมันหลุดไปโดนรถเปล่า
นี่ไง
เอาให้ชัวร์นะไอ้แบตอะไม่โยกหรอกขั้วจะหลุด อ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงกันบอกไว้ก่อนว่าเสียงมันโหดมาก
สู้ไททันแดงเลยบอก
โอ้โห
จะบอกว่าไททันโดน ไททันไม่ได้ขี้เลยอะ
ก็แบตก็มี
แบตเสีย โอ้ย ภายในไม่มีฮะเขาบอกว่าเจ้าของบอกว่ามันเปื่อย เปื่อยก็เปื่อย
เปื่อยยังไงวะ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะน้ำเข้าประตูคาร์บอนมั้ง ไอ้เต้ย
โว้วโอเค ใจเย็นใจเย็น
เสียงโคตรโหด เสียงที่แบบอลังการงานสร้างมาก เก็บภาพก่อนบังแล้วเดี๋ยวจะมาคุยประวัติให้ฟังว่า คันนี้เป็นอะไรมายังไงและทำไมถึงซื้อไว้ โอเคฮะเสียงเป็นไงกันบ้างเร้าใจไหม ผมไม่รู้นะว่าในโทรศัพท์ได้ยินเหมือนหูเราหรือเปล่าในกล้องเนี่ยได้ยินชัดแค่ไหนแล้วคุณใช้โทรศัพท์อะไรเปิดถ้าใช้กล้องถ้าใช้ลำโพงดีๆเปิดอาจจะได้ยินว่ามันโหดมากโหดกว่า 2,500 ทั่วไปเสียงรถเต้ยก็เด็กๆอ่ะเสียงแบบ เสียงเต้ยเหมือนแมวตดอ่ะรถมันอ่ะ อันนี้ก็เสียงหมาขี้อันเนี้ยดังหน่อย
เฮ้ย
ก็
อันนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไมอ่ะ
เห็นอย่างนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำไม
เล่าเธอหน่อยกูไม่รู้
โอ้โห
กูกำลังจะเปิดดูนี่มันจะพูดอะไร ก็คันนี้นะครับจริงๆแล้วเป็นรถลูกค้าผมเอง จากลูกค้ากลายเป็นรุ่นน้องไปแล้วตอนนี้ ก็ซีกันอยู่แต่ว่าด้วยพิษเศรษฐกิจ ของขายไม่ค่อยได้ช่วงนี้ เนี่ยคันนี้ไม่ใช่ว่าเขาอยากจะขายนะนี่ตอนไปเอารถเจ้าของนั่งน้ำตาไหลเลยนะ
เขารักมากเลยดิ
กูให้ราคาต่ำ
น้อง
ยอกยอก มันเป็นรถคันแรกของเขา
เออ
คันนี้เล่าเลยเอาตั้งแต่ต้นเลยนะประวัติคันนี้นะตอนนั้นเขามาทำอะไรวะใครอยู่ไอ้ตังอยู่เหรออามาฮะ
มึงพูดแล้วมึงก็มาเถอะ
ไม่ตอนแรกรถมีปัญหาเลยมาไล่
มึงเล่าข้ามไปเยอะเอาง่ายเขาจะมาใส่กล่องมั้งหรืออะไรนี่แหละแล้วมาจูนแล้วมันแรงดันไม่มาแรงดันไม่ดีแต่เขาบอกว่าเขาเคยไปทำที่นนท์หรือที่ไหนสักอย่างนึงแหละไปทำกับพวกมา แล้วก็ไปเปลี่ยนหัวฉีดเปลี่ยนอะไรมาแล้วก็พอไม่ให้ผมใส่กล่องหรือว่ามาจูนอะไรเนี่ยแหละมันจูนแล้วแรงดันไม่มาผมก็ไล่เช็คทุกอย่างทำทุกอย่างมันก็ดีขึ้นทีละอย่างแต่ว่าจูนไปจูนมาเนี่ยความร้อนขึ้นมาดูหม้อน้ำโอ้โหมันแตกมันอะไรหมดแล้วเขาก็เปลี่ยนคืออะไรไม่ดีเขาก็สั่งเปลี่ยนเลยอะแล้วก็ไล่กันเปลี่ยนทุกอย่างทำนู่นทำนี่ไม่หายแรงดันก็ไม่มาสรุปสุดท้ายผมบอกเขาว่าผมขอรื้อหัวฉีดดูนะไอ้ที่บอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ผมมองข้ามไปเพราะว่าเขาบอกว่าเพิ่งทำมาเราก็เลยไม่ยุ่งพอสรุปได้รื้อหัวฉีดมาเท่านั้นแหละปุ๊บหัวฉีดที่เพิ่งเปลี่ยนมาเสียมีปัญหาน่าจะมีคลิปอยู่นานมากโอ้โห 6-7 ปีแล้วมั้งหลังจากนั้นก็อัปเดตกันตลอดเลย จน อัปเดตไปเรื่อยอ่ะจนเป็นเครื่องซิ่งจน เอาไปวิ่งสนามอ่ะ คันนี้เห็นสภาพแบบนี้ดูหนักๆแบบนี้นะ ล้อแบบนี้เลยไม่มีล้อดงล้อเดฟนะใส่แบบนี้เลย
ใช่
มีแค่ประตูคู่หลังคาร์บอนอย่างเดียว ประตูหน้าเดิม หนักๆแบบนี้เลย วิ่งอยู่11กว่า11ต้นๆประมาณ11 11 4 11 5ก็วิ่งได้ดีกว่านี้อีกแต่ว่าด้วยน้ำหนักแล้วก็ไม่มีเวลาไล่เพราะว่านึกอยากจะวิ่งก็โอเคไปวิ่งเลย มันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผมไปวิ่งกัน สมัยนั้น ก็ไปสนามก็คือไล่แต่รถอย่างเดียวไล่จนเสียงานเสียการ ถามไอ้เต้ยดิ
คือเอาเงินทุกอย่างอะไปลงกับรถแข่งหมดเลยตอนนั้น
เอาเงินที่ได้มาไปทำรถหมดเลยอ่ะ จนไม่มีส้นตีนอะไรมีแต่รถ คือถ้ารถคันนี้ไม่คว่ำนะ ก็ยังทำอยู่ดีที่รถมันคว่ำไปกูก็เลยเลิกทำเพราะว่าเงินลงจนหมดแล้วไง นั่นแหละ
กำไรทุนอยู่กับคันนั้นหมด
พออันนี้เป็นรถลูกค้าเรานึกจะวิ่งเราก็ไปวิ่งก็ เครื่องซิ่ง 3,000 นะฮะแล้วก็เทอร์โบเนี่ยจำไม่ได้ว่าปากอะไรแต่ว่าเป็นมิติ 3,000 เนี่ยนี่สภาพนี้เลยเนี่ยที่วิ่งเนี่ยแต่ว่าเป็นท่อดูดสดนะ เนี่ยโบลูกเล็กอย่างนี้ไม่ได้ลูกใหญ่ไม่ได้ F5 นะนี่ลูกแค่นี้นะลูกนี้เลยเนี่ย วิ่ง 11.5 ระบบน้ำมันตัวถูกดู 7,000 กว่าบาท เห็นป่ะ เนี่ยมันไม่ได้อะไรพิเศษเลยก็ธรรมดาทั่วไปเก็บสายไฟแค่นั้นเอง เนี่ยท่อดูด ไหนลองดูดดิ
ลองดู
แหมนึกว่าจะไม่เล่นนึกว่าจะไม่เล่นนะให้เขาหน่อยเขาหน่อย ก็มีชิ้นนี้แค่นี้แหละดูดแล้วก็วิ่ง ก็กันชนนี่ไม่ใช่คาร์บอนนะกันชนนี่เป็นสติกเกอร์ไม่ใช่คาร์บอน อันนี้เหลืองแล้วดูจากการใช้งานคือเขาไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เขาไปซื้อรถใหม่แล้วพอซื้อรถใหม่ช่วงก่อนโควิดปุ๊บ มันก็ต้องผ่อน2คันคู่กัน คราวนี้พอเจอโควิดปุ๊บโอ้โหผ่อนคันเดียวก็จะตายแล้วต้องมาผ่อน2คันไหนจะบ้านไหนจะลูกอีก
อืม
2คนใช่ไหมเจมส์ลูก2คนป่ะนี่คันนี้เป็นรถคันเดียวนะที่สติกเกอร์อ้วนจูเนอร์เยอะที่สุดในโลกแล้ว นี่อ้วนจูเนอร์1นี่อ้วนจูเนอร์2นี่ในรถก็ มีทุกตัวสติกเกอร์กูอะนี่จูเนอร์3
มีทุกรุ่นมะ
นี่ 4ไม่ถึงกันทุกรุ่น เยอะมากอ่ะ4อันอ่ะ ก็ภายใน นี่ฮะผมไม่มีแล้ว เจ้าของบอกว่ามันเปื่อย ตอนแรกเราก็สงสัยเฮ้ยมันจะเปื่อยได้ไงน่าจะเนี่ยแหละครับประตูไม่เข้าลูก เป็นร่องเห็นปะ
อืม
เป็นร่องแบบนี้ ก็น่าจะน้ำเข้าแล้วก็ไปโดนมันเปื่อยคิดว่านะหรือไม่ก็ลืมปิดประตู มี2กรณี เบาะนี่เป็น เบาะเคอร์กี้แท้นะฮะล้อเล่นนั่นน่ะล้อเล่นกะกูบอกเคอรี่นะเดินมา
รอเอา
นี่ฮะ เบาะแท้ ก็มีแค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรแล้วมันเรียบๆนะ
ใช่
ถ้ามีพรมก็ดูข้างในเดิมๆเลยอ่ะเพราะฝานี้ก็ปิดอยู่เงี้ย เนี่ยฝาปิดอยู่เงี้ยก็ดูเดิมๆไม่มีอะไร
ของเล่นน้อย
ของเล่นน้อยมากเลยแต่ภายนอกดูโหดสภาพนี้เมื่อก่อน สภาพนี้ถือว่าสุดแล้วนะ
ใช่
ยุคเยอะมันเปลี่ยนไป
แพนด้าแพนด้า
เต้ยเปิดให้หน่อยด้วยกูไม่ถึง
มันเปรี้ยวเหรอ
รู้สึกพี่เตอร์ยิ้มบ่อยนะช่วงเนี้ย
ไอ้ต่างไม่รู้เลย
ห้องเครื่อง ก็ยังไม่มีอะไรมากเลยดูดิมีแต่แบบโล่งๆ
มึงเก็บ
ตอนนี้ปัญหาหลักเลยคือหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำอะไร
ช่วยคิด
เหมือนเขาพันเขาอยากได้มากเลย
คิดเยอะเลยเนี่ยตังค์บอก
ไอ้ต่างบอกว่าไปเยอะตอนนี้
เก้าโมง
เพราะปกติ ตอนนี้รถที่บ้านเยอะแล้ว มีอีกก็ไม่ไหวแล้ว
มันจะจอดไหน
แต่จริงๆมันขาดนะ หัวเดียว
สี่ประตูขาดสี่ประตู
มันไม่มีแคบกว่าสี่ประตู แต่จะไม่จำเป็นต้องมีครบก็ได้ถูกปะล่ะมันเป็นหัวเดียวพี่เวก
แต่ของมันต้องมีของมันต้องมี
จะขายก็เสียดาย จะขายต่ออีกทีนึงมันก็เสียดาย
ทำมาเยอะเหมือนกัน
ทำมาเยอะด้วยแล้วก็มันเหมือนรถร้านเลยนะคันนี้เพราะเจ้าของไม่ได้ขับเลยเพราะว่ามันขับยากเครื่องมันแบบโหดมากอะ ขับยากนี่ไม่ได้ยากที่เครื่องยากที่อะไรนะคลัตช์มันแข็งด้วย ท่อเทอร์มันดังมากอะมันก็เลยไม่ค่อยสะดวกในการขับใช้งานแต่ถามว่าขับได้ไหมขับได้ปกติเลย
คือถ้าเข้าหมู่บ้านเขาก็ด่าพ่อ
ก็เลยคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยครับว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้ดี
90% พี่ทำรถแข่งต่อเลยครับเชื่อผมปะ
เอาที่ไหนไปแข่งเอาเวลาไหนไปแข่ง เอาคอมเมนต์มา คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย คอมเมนต์หน่อยว่าอยากให้เอาคันนี้ไปทำอะไรอันดับแรกเลย1ทำเดิมๆขาย2เก็บสภาพซิ่งขาย3เก็บไว้ใช้4แข่ง5
เอาเครื่องให้ตัด
เชื่อดิลูกค้าจะเริ่มหนีเยอะ
เออใช่
พอลูกค้าไม่เห็นรถวิ่งมานานแล้วเราก็มาใช้ลูกเยอะ
อ่ะเดี๋ยวกูวิ่งให้ดูวิ่งกับกูไหม วิ่งกับกูไหม
แต่ก็บอกไปแล้วไงสาเหตุที่ไม่ทำรถแข่ง
เฮ้ยไอ้เต้ยมันอยากได้เครื่องซิ่งพอดีเลยหรือจะเป็นข้อ6
เออว่ะ เออ
ใช่ ข้อ 6เอาไงได้
เอาเครื่องขายเครื่องให้พี่เต้ย
ยกเลย
รวยเกิน
ไม่ต้องจอดทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวยกเลย นี่สับเลยเนี่ยสับเลย
เฮ้ยง่ายขนาดนั้นเชียว
เลยเนี่ยโอ้โห
ตรงรุ่น
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยตรงรุ่น
จัดไปพร้อมเกียร์เลยเนี่ย OS ด้วยโอ้โห โอ้โหมันต้องโดนแล้วมั้ง
อย่างวันเลย
ได้ปั๊มโบพร้อม
เอาไงดีวะไงดี
ซิ่ง
อย่าง
วะ
เต็มระบบ
วันเลย
ซิ่งเต็มระบบ
เฮ้ยไม่กี่หมื่นเองไอ้เหี้ย
เออ แล้วเครื่องฟิต
ทำใหม่นี่หลายหมื่นเลยนะเต้ย
กี่วันเสร็จดีอะ
หรือกด6ดีฮะหรือกด6ดี
ได้ต่างไม่ได้นะ
เอาเว้ยเอาเว้ย แม่งมีราคาว่ะ
ไม่เป็นไรผมเอา2,500ต่อก็ได้
แล้วคันนี้อ่ะที่ถึงจะเข้าไหม
ไอ้ต่างมันจองตั้งแต่แรกนะ
สรุปมีคันนี้ก็ใส่19อีกแล้ว
อยากสัมผัส
1.9โบคู่ไง
อยากสัมผัส
เต้ยล้อไปหน่อยพาไปล้อนั่งหน่อยดีกว่าป่ะเฮ้ยยางยังนิ่มอยู่เลยอ่ะ ไม่แข็งมากนะ
แต่มันเต้นร้อยไปเลยน่ะฝนตกด้วย
สั่งดูน้ำมันเครื่อง เช็คน้ำมันเครื่องก่อน
ดูน้ำมันเครื่องหน่อย อยากให้พาไปกดไหมเอ้ยอยากให้พาไปขับไหมอยากให้พาไปกดเอ้ยอยากให้พาไปขับ กดแชร์กดหัวใจให้ผมหน่อยเร็ว
ไม่ถึงขีด
ใช่เหรอเติมหน่อย
มันระเหยออกเหรอ นี่ไม่ถึงขีดเลย นิดนึง
แต่มันดำมากเลยนะหน้าถ่ายทิ้งมากเลย
ไปลองขับก่อน
เติมไปก็เสียดายถ่ายเลยดีกว่ามั้ง
ถ่ายเลย
พี่เด้อเอา
ใส่แบตอยู่ดิใส่แบตอยู่ดิ แต่ถ้าพี่ว่างนะ
แต่น้ำมันเครื่องดำปีนะ flushing หน่อยดีกว่ามั้ง เดี๋ยวอาจารย์เต้ยถ่ายให้เพราะว่า ไม่มันต้องมีการ ได้มันต้อง test เครื่องก่อนขายก่อนสับไง
เผื่อพี่เต้ยเอา
ถ้ามึงยกสับแล้วเครื่องไม่ดีทำไงเต้ยนี่มึงตอนมึงถ่ายมึงได้เห็นเอ้ยน้ำมันเครื่อง ดีไว้มีตรงมีเศษไหมมึงได้รู้ไงถูกป่ะเดี๋ยวกูใส่น้ำยา flushing ให้ขวดหนึ่งเลย
เผื่อไอ้ตังรู้ด้วย
เผื่อตังเห็นว่าเฮ้ยเอาไงดีวะพี่เต้ยเอาหรือตังเอาดีวะ
ไม่เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
โอเคฮะนี่น้ำยาอะไรวะเนี่ย อ่านไปดิ พระพุ
เพิร์ก
เพิร์กอะไรใช่เหรอวะ อ่านข้างล่างกัน Engine Oil System Fuel เหรอ
ฝัด
ฝัดเหรอฝัดแล้วนี่อะไร Fuel เหรอฮะ
Fuel
Fuel อะไรอ่ะ
ทริป
ใช่เหรอวะ กูก็อ่านไม่ออกอ่ะเอ้า ไปเอาเอง วิธีใช้เติม Plus EF 1 ขวดลงในน้ำมันเครื่องสตาร์ทเครื่องยนต์และติดเครื่อง 10-15 นาทีแล้วปล่อยทิ้งไว้10 ปี
โอ้โหไม่ต้องขับกันแล้ววันนี้
เปิดไงวันเนี้ย พี่เคียร์ไปไม่เป็น เปิดไงวะ เปิดให้
มันต้องกด
เย้
ชอบท่าแม่งที่ผายเลยขอไม่ดิ
แค่
แม็กนาโนปะเนี่ย
ไหนของเหี้ย สมัยก่อนเขาใช้ไอ้นี่กันนะดีเซล กูเคยแล้วเติมดีเซลล้วนเลยไอ้เหี้ยชาร์จละลาย ครับสตาร์ทหน่อยได้แบตแน่นยัง
เฮ้ย
ไฟหมอง
มันเรียกหมองอีกเวน
อย่างนี้อย่าเรียกหมองเลยอย่างนี้บอดแล้วเนี่ย พ่อได้วะ บอกรู้ป่ะ สภาพรถไอ้เต้ยเขียนนี้ดิเต้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าขับเข้าบ้านไม่ได้เลยนะ
ต้องโดดต้องโดด
แล้วดูสภาพรถเต้ยดิมันเหมาะมากเลยมาดู ไอ้เต้ยมึงไปเอาขึ้นมาเนี่ยทำไมสูงอ่ะโอ้ถ้าเครื่องอยู่ในรถเต้ยนะบอกเลยโคตรแรงต้องมีวิ่ง11ต้นๆเลยอ่ะรถเตี้ยด้วยนะรถสูงนะยางใหญ่นี่ยางเล็ก
ใช่
โอ้แรงมหาศาลนะต่อเกียร์แบบป๊าดป๊าดป๊าด น่าโดนว่ะ
โคตรโบราณเลย
ขอท่อดูด F4 พอละ
แต่ละคน
ผมขอแค่ท่อดูด F4 อ่ะ
นี่รถอะไรหรือเปล่าอย่างนี้คันนี้พร้อมยัง
เขาอยากอะไรอ่ะ
ถ่ายมันเครื่องไง
ก็เดี๋ยว
เปิดละ ยิ้มโชว์หน่อยเปิด
ไม่เอา ไอ้เหี้ยคิ้วจบ
อะไรวะก็ยิ้มโชว์
แม่งเหมือนตัวโกงอ่ะที่มันฟันเงินเงินอ่ะ แม่งดัดฟันโคตรโบราณเลย
ไหนได้ โหอะไรวะให้เขาดูหน่อยไม่ได้ไง
แล้วดูท่านผู้ชมก็จะบอกว่าไอ้คนตัวเล็กๆเยอะแยะเนี่ยไม่เอามาถ่ายน้ำมันเครื่อง
เลิกงานแล้วไง
ให้ได้ถ่ายเฉย
เลิกงานแล้ว
ไม่ใช่คือเขาจะได้สำรวจไงว่าผมไม่ได้รังแกเขานะแต่ว่าแบบเขาจะได้ดูว่าน้ำมันเครื่องคุณภาพเป็นยังไงเครื่องตัวนี้เหมาะที่เขาจะซื้อหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
เหรอ
คือทำเองถ่ายเอง
ก็ ตัวนี้ถ้าทำเต็มระบบประมาณนี้เครื่องนี้ต้องมีประมาณ
แสนอะ
โอ้เกือบแสนอะเกือบแสนนะเราคิดได้200,000พอ เอาไงเต้ย ต้องโดนแล้วมั้ง ทำเองเกือบแสนแล้วนะเต้ยทำใหม่อ่ะ นี่มึงก็เห็นอยู่วิ่งไม่กี่ทีเอง
ใช่
เราคุยกันกี่ที
ไม่กี่ที
เป็นกูจัดแล้วเนี่ยเป็นกูจัดแล้วเนี่ย
ฟันเหล็ก
ดึงขาไปเรื่อยออกมา
ฟันเหล็กเด็กแนว
ฟันเกี่ยวฟันเกี่ยวฟันเกี่ยวเราน้ำมันเครื่อง
ไหนดูสภาพหน่อยดิ
อยากรู้ใครแม่งปาดถัง เยันรู้ว่ามีอยู่หน่อยเนี่ย น้องอยู่อะ
พ่อทำไม
โอ้ยดำอยู่นะ
ไม่มี
เป็นไงเต้ยดำป่ะ
ดำ
ดำมากป่ะ เฮ้ยมันต้องถ่ายทิ้งไว้สักแป๊บนึงเลยนะเว้ย มึงปิดน็อตไปแล้วเหรอเต้ย อ้าวมันต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำมันมันยังไม่ใช่เปล่า เฮ้ยเต้ย เฮ้ย พนมไม่เป็นไรเครื่องมึงอ่ะแล้วแต่มึงเครื่องมึง
นี่เหมือนบังคับขายไงก็ไม่รู้
โอเคฮะหลังจากเต้ยถ่ายน้ำมันเสร็จแล้วนะฮะเราจะมาเติมน้ำมันเข้ากันก็นี่ฮะกลวยผมเพิ่ง สร้างเองอันนี้เครื่องปริ้น 3D เป็นไงคุณภาพมันจะดูแบบ หนาๆอ่ะมึงลองมือจับดูเลยมันไม่ปองแปงเหมือนที่เราซื้อทั่วไปนะ
นึกว่าปองแปง เออหนาจริงว่ะ
ถูกป่ะอันนี้หนาเนี่ยผมปริ้นเอง กับมือเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นร่องน้ำมันไหลลงด้วยอย่างเฟี้ยวด้วยเลย เพราะปกติน้ำมันมันจะแบบลงแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บแบบมันจะกระเฉาะมั่งอะไรบ้างแบบนี้ใช่ปะล่ะเดี๋ยวจะมาดูนี้กันว่า นี่ผมไม่ได้ออกแบบเองนะอย่าคิดว่ากูเทพนะกูไปก๊อปเข้ามาแล้วกูก็ปริ้นเฉยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณภาพเป็นไงบ้าง นี่ฮะก็เป็นน้ำมันเครื่องเด็กออยนะฮะที่เคยเอามาให้ดูกันไปนะฮะอ้าวมันแถวไม่กล้าใช่ไหมเนี่ย
บ้า
ได้ แม่ ขอเก็บไว้ให้เติม
ใช่กลัวลืมกลัวลืมอะเดี๋ยววางไว้
ผมมันต้องเติมนี้ก่อนเพราะแกะแล้วมันก็หลุดใช่ปะล่ะงั้นฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนนึกว่าหายไปไหนมันมีในชุดนะฮะท่านผู้ชมมีให้ทุกชุดนะฮะถ้าไม่ได้ก็ทวงเลยนี่
ใช่
เอาลองเทดิว่ามันง่ายกว่ากล้วยอันอื่นหรือเปล่า ไอ้กล้วยเอ้ย
กี่ชั่วโมงอะ
ฮะ8 ชั่วโมง
กี่ชั่วโมง
ชิ้นนี้เนี่ยใช้เวลาผลิต8 ชั่วโมง
ดี8 ชั่วโมงเลยเหรอ
เออมันนานหน่อย เดี๋ยวดูดิเวลาน้ำมันหกแล้วมันจะแบบ คือกูเห็นมันแบบมันออกแบบอันนี้มาไงกูเลยคิดว่ามันต้องมีอะไรก็เลย
แล้วมีอะไร
กด copy มาก็ดูนะฮะว่าจะมีอะไร
อ่ะ ไม่ใช่อะ
เอาเทเลย ให้มึงถ่ายไม่ได้ให้กูถ่าย เฮ้ย เฮ้ย แม่งเฟี้ยวอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
เอ้ามันไหลลงไม่เหมือนกลวยทั่วไปนะ
อ๋อมันไหลเป็นนี่ ไหลเป็น
เออเห็นไหมเราแล้วมันลงเร็วดูดิ
อุ้ย
ไอ้บางไอ้บางไอ้บาง
ผมต้องยกหน่อยเหรอไม่มีอากาศ
อากาศไหน
เป่าสักทีเดียว
อ๋อยกอันนี้เหรอ มันไปโดนตรงแคมพอดีไง ดูดิไหลยังเฟี้ยวอะดูดิ มันก็เหมือนกลวยทั่วไปไหมไหนลองปล่อยดิ
ลงเร็ว
ลงเร็วกว่าปะมันไม่ต้องแย่งกันนะ เดี๋ยวทำสีใสมาให้ดีกว่า ทำเป็นสีใสๆมาเป็นเรืองแสง
นี่สีใสเหรอ
เอามีกูเพิ่งซื้อเส้นใยมา เป็นแบบใสๆเวลาโดนแสง UV จะกลายเป็นสีชมพู เอาเต้ยไปแขวนเลย
ฮะ
ไปเก็บให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวโอเมก้ากูอะ ไม่ลืมนะ แม่ นี่นะฮะมีแถมทุกชุดนะฮะ ถ้าไม่แถมแสดงว่าช่างแฮปไป เอ๊ ทำเงี้ยเดี๋ยวชิคกี้พายชิคกี้เอ้ยฟรี ฟังไหมโอเค
ทำอะไรวะเต้ย
พูดอะไรกันเนี่ย
เอามึงไม่รู้เรื่องไง
ภาษา
สมัครโอเค
ต่าง ใช่
ไอ้โย
อยู่ไงต่างว่าแล้วมึง
ไอ้เหี้ย อ๋อตอนนั้นที่เวลาไม่ดีเพราะนี้ด้วย
อ๋อหัวเกียร์
เออตอนสับแล้วหัวเกียร์หลุด
ไม่พูดว่าบ่อยคันเนี้ย
ทุกทีอ่ะไอ้เหี้ย
เกียร์สามอ่ะ
เดี๋ยวพาไปลองขับธรรมดาพอนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าฝนตก ไปปลอยถนนคงลื่นอ่ะก็เดี๋ยวขับแบบธรรมดาพอ ไปไล่น้ำมันบูดหน่อย
ไล่ได้ด้วยเหรอ
นั่งกลางๆหน่อยนะเต้ยมึงอ่ะโอ้โหปิดซะแรงเลย ปิดเบาๆดิ เฮ้ยแอร์เย็นว่ะ โอ้ยยางปั่นน้ำฝนขาด
เหี้ยเลย
ดูดิ กระจกจะเป็นรอยไหมเนี่ย
เข้าไป
ถนนลื่นว่ะ
อืม
แต่รถมันแรงม้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า500อ่ะ
อันนี้จัด
ไม่ซัดดีกว่าเนอะเอาธรรมดาพอ ก็ให้ดูว่าแอร์มันเย็นแล้วกัน
กินลม
กินลมชมวิวหน่อย ไม่ทักกูหน่อยเหรอ
ไป
กินลมไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
นั่งรู้สึกถึงกำลังเลย
เหวอเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ย ไม่เอาแล้วกลับดีกว่า อุ้ยใจเต้นผมไม่ได้ขับนาน
รอถนนแห้งดีกว่าวันหลัง
มันตุ้มๆต่อมๆไงไม่รู้
เอาแค่เสี้ยววิ
ไอ้เหี้ยหัวเดียวยังเหวอเลยอ่ะแล้วนี่เครื่องซิ่งอ่ะ
ขนาดเต้นร้อยยังฟรีเลยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ฟรีนะ
ใช่ ถ้าต่ออาจมีเลื้อย เหี้ย
รู้ป่ะอะไรหายไป
อะไร หัวเกียร์
โอเคว่ะ
แม่งสุดจริงไอ้เหี้ย ขับโอ้ยเด็กๆเสียงพวกนี้เด็กๆ ขับไม่ได้เลยนะไม่ได้ขับนานแล้วแบบมาเจอวันนี้เสียวเลย
รอเวลาลงกระโจนแล้วใจหาย
เป็นไงเต้ย ถามลูกค้าเราดิลูกค้าเราเป็นไงบ้าง เครื่องตรงนี้เป็นไงบ้างฮะ
ถือว่าจัดอยู่
อยากได้ป่ะอยากได้ป่ะ
ต้องใส่ต้องเป่าหลายๆวันหน่อยพูดกรอกหูนะเต้ยเครื่องซิ่งเต้ยเครื่องซิ่งเดี๋ยวแอบไปเปลี่ยนชื่อเฟซมันโกเต้ยเครื่องซิ่ง ของมันต้องมีแล้ว
ฮอนด้ายังวางเคเลย
เอ้ย
กระบะก็ต้องเครื่องซิ่งอ่ะ
ต้อง 3,000 ซีซีแล้วอยู่ไม่ได้หรอกรถเดิมอ่ะ
ใช่ เสียงแม่งโคตรเถื่อนเลยรถอ่ะ แม่งดิบจัดอ่ะ ว่า
ขนาดเข้าเกียร์แล้วยกนะเมื่อกี้ เหยียบยกเหยียบยกอ่ะมั่งติดบูทแบบมากระจายเลย
ดูดิเสียงอย่างลั่นอ่ะ
มองไม่เห็นว่ะ
นึกถึงสมัยก่อนไม่ไหว
สมัยก่อนทำไมเต้ย
รถมึงไงสมัยทาสีเทา
อ๋อ
โอ้คันนั้นน่าจะจ่าของคันนี้นะถ้าคันนั้นไม่คว่ำวันนั้นน่าจะมี10โผล่
เออ เอาเรื่องว่ะ แต่แม่งโนหูไปหน่อยนะ
มันไม่เหมาะกับการใช้งาน
มันก็ต้อง
ต้องเก็บรายละเอียดอีกอะ
ถ้าจะใช้อ่ะ
ก็ประมาณนี้นะฮะอย่างที่บอกก็ไม่กล้าเหยียบเต็มด้วยฝนตกด้วยกำลังแบบภาระกำลังแม่งมหาศาลนะนี่ขนาดไม่ได้ดูสดนะแล้วดูน้ำหนักไอ้เต้ยนั่งอยู่ตรงเกือบล้อหลังเนี่ยน้ำหนักเกือบ200โลอะแล้วเราอีกคนละ100เนี่ยโอ้โห ยังไปขนาดนั้นนะคิดดูแล้วกันก็ยังไงก็ฝากติดตามคันนี้ด้วยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงจะไปทรงไหนก็รอดูแล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมอ้วนจูเนอร์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยสวัสดี
พี่เป็นไรอ่ะ
ผมไม่เห็นนะเนี่ยไอ้เหี้ย ขนาดนี้มึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ย มึงถ่ายน้ำมันเครื่องไงเนี่ยเต้ยถ่ายให้หก บ้าหรือเปล่า โอเคฮะลาไปก่อนสวัสดี